เขาจะเป็นยังไง เขาเป็นอยู่ยังไง ทำไมแบบเราถึงฝันเห็น
อืม
เงี้ยค่ะ น่าจะเป็นช่วงวันที่ สี่ ธันวาค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น น่าจะปี ห้าสี่ หรือ ห้าห้า เนี่ยค่ะ ก็คือช่วงนั้นนอนหลับ กำลังจะนอนหรือหลับแล้วเนี่ยค่ะ แต่ว่าความรู้สึกอะ ก็คือมันกึ่งหลับกึ่งตื่น เงี้ยค่ะ ก็คือเรา อา มันกำลังเคลิ้มจะนอน เงี้ยค่ะ แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนมีคนน่ะมายืนดูอยู่ปลายเท้า แบบมายืนตรงปลายเท้าอะ มายืนจ้องมอง
อืม ๆ
ใช่ค่ะ เราก็เลยลืมตาดู ก็เป็นเหมือนผู้ชายอะค่ะ จะเป็นร่างท้วม ๆ หน่อย แต่ว่าจะเป็นแบบเงามันจะออกดำ ๆ เงี้ยค่ะ
อืม
ยืนมองแล้วก็จะเป็นกางเกงทหารขายาว ใส่เสื้อยืดสีดำ แล้วก็จะตัด น่าจะเป็นรองทรงอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเป็นผมสั้น
เหรอ?
ๆ ใช่ค่ะ ก็ยืนมองอยู่ แต่ว่าหน้าไม่เห็น
อ๋อ
ใช่ แล้วจังหวะนั้นมันก็จะมีแสงสีทองอะอยู่ข้างหลังเขา
แล้ว
ก็คือเห็นแค่แป๊บหนึ่ง แล้วก็ภาพก็หายไป
อ๋อ เหรอ ทำไมจำ detail ได้ละเอียดจัง รู้ว่าขนาดว่า ข ใส่กางเกงอะไรเลย
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็ ค เลยไปเล่าให้พ่อกับแม่บุญธรรมฟัง
อืม
เขาก็บอกว่า "ทำไมลักษณะเหมือนพ่อเลย แบบเหมือนพ่อดำเลย เขาชอบแต่งตัวอย่างงี้ ชอบใส่กางเกงทหาร
อืม
แล้วตัวเขาจะท้วม ๆ แบบเหมือนหนู" อย่างเงี้ยค่ะ
ทั้ง ๆ ที่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อมาก่อนรูปเคยเห็นไหม?
ไม่เคย ไม่เคย
แล้วเรารู้สึกยังไง พอเขาบอก อุ๊ย ทำไมรูปร่างเหมือนพ่อจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เรา
มันก็รู้สึกเป็นห่วงเขา เงี้ย ที่ว่าทำไมอยู่ดี ๆ เราถึงฝัน
อ๋อ
แล้วทำไมมันถึงไปตรงกับลักษณะของเขา เงี้ยค่ะ มันก็เลยรู้สึกเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นยังไง เขาเป็นอยู่ยังไง
อืม
ทำไมแบบเราถึงฝันเห็น เงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยัง ยังเป็นทุกข์กับเรื่องอะไร?
อืม ไม่น่าจะมีอะค่ะพี่
ไม่น่าจะมี แล้วเรื่องพ่อล่ะ?
มันยังมีอารมณ์น้อยใจอยู่ลึก ๆ ค่ะพี่ แต่ถามว่ามันเป็นทุกข์ในส่วนนี้ไหม มันก็ไม่เชิงว่ามันคือความทุกข์อะค่ะพี่
อา
แต่มันคืออาการน้อยใจที่เราสะสมมาตั้งแต่เด็ก อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อ่า วันนี้รับความหวังไว้ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงนะ พี่แนนนะ
ได้ค่ะ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาน ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้